สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนแล้วตอนนี้เราออก เรียกว่าอะไรอะใส่ชุดเกราะเตรียมพร้อมเลยจากการรบแล้วฮะ
ครับ
นี่มีทุกอย่างเลยนะ มีเหลือแค่ปิ่นโตเนี่ย ไม่มีใครเอามาให้ <laughs> ประมาณนี้วันนี้ครับเมื่อวานต่อจากเมื่อวานเดี๋ยวเล่าเรื่องเมื่อวานหน่อยเมื่อวานเนี่ยเราไปพูดกันถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สองครับ ซึ่งทางเราก็ได้รู้แล้วว่าทางของเยอรมันที่เขาไปบุกตีทางด้านของโปรตุเกสไอ้ไปทางของโปแลนด์แล้วก็มีเรื่องของญี่ปุ่นกับจีนครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะไปต่อ อันเนี้ยคือเมื่อวานเนี่ยเป็นจุดกำเนิด แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ครับจะเป็นตอนจริง ๆ แล้วจริงๆจังๆแล้วฮะซึ่งก็ต้องขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนด้านบนนี่ครับอยู่นี้ เอ้ย เออ จิ้มไป เออ เอ็นด้วย เออ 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 นั่นแหละฮะ World of Tanks ครับ เกม World of Tanks กับบริษัท Wargaming มันน่ารักไปพี่ <laughs> Firenze นี่มันนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะตัดเข้าไปทางด้านของผู้สนับสนุนของเราครับ แป๊บเดียวครับ สั้นมากเลย อ่าโอเคครับ ก็เมื่อวานที่เราบอกกันไว้ครับ ค้างกันไว้ที่ตรงที่ตรงส่วนที่เป็นทางด้านเยอรมันที่เขาบุกโปแลนด์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปบุกฝรั่งเศส คือมันมีเรื่องมาอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย ปี หนึ่งเก้าสามเก้าเนี่ยฮะ เยอรมันเขาแล้วก็ประเทศใกล้เคียงนะที่เป็นเครือบริวารของเยอรมันเนี่ยเขาไปบุกทางด้านของโปแลนด์ พอบุกเสร็จปุ๊บไม่กี่วันเนี่ย ทางหลังจากนั้นฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ปัดฝรั่งเศสกับสหราชอาณาจักรครับหรือว่าอังกฤษเนี่ยเขาก็ประกาศสงครามกับเยอรมนีครับ แล้วก็ทางอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยก็เริ่มครับ เริ่มในการปิดล้อมทางทะเลต่อเยอรมันครับ หลังจากนั้นแค่ประมาณวันสองวันฮะ
ตรงนี้ไม่มีรูปเราขึ้นมา
ทำไมไม่มีจะไปมีรูปเราทำไมเราไอ้นี่ก็สังเกตเนอะ
อยากโชว์ อยากโชว์ อยาก จะได้รู้ว่าเราแบบไม่ได้ท่องไม่ได้อ่านจากกระดาษไงเราแบบ
เออ ก็นั่นแหละ
รู้ไง
ก็ก็ถ้าเขาอยากจะรู้ข้อมูลที่ละเอียดละเอียดก็ให้เขาไปอ่านตามเว็บไซต์หรือหนังสือ
ครับ ไม่เขาจะได้รู้ว่าเราเตรียมข้อมูลมาพร้อมในสมองไม่
โอ้ยเราไม่ค่อยพร้อมหรอกสมองเรามีแต่ขี้เลื่อย
ไม่ได้นั่งอ่านเอาจากสคริปต์อะไรอย่างนี้
เออเอาช่างเถอะไอ้นี่ก็ข้ามเลยมาถึงพออังกฤษเขาประกาศสงครามอังกฤษกับไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยเขาประกาศสงครามกับเยอรมันเนี่ยเขาเริ่มปิดล้อมทางทะเล
ครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อจะให้ เป้าทำลายพวกเศรษฐกิจของเยอรมันเนี่ยฮะแล้วก็
ครับ
พวกขนส่งทางทะเลไง
อืม
นะเพราะว่าประเทศทางแถบนั้นนะเยอรมันเนี่ยก็ต้องอาศัยเพราะแต่ก่อนไม่เหมือนบ้านเรามีเครื่องบงเครื่องบินบินตลอดใช่ไหมอันนั้นมีแค่เครื่องบินรบ
ครับ
การขนส่งเนี่ยมันก็ต้องอาศัยทางทะเลเป็นหลักหรือว่าทางรถไฟรถไฟนะแล้วหลังจากนั้นฮะพอเสร็จปุ๊บครับโซเวียตเมื่อคราวที่แล้วที่เราบอกว่าพอเขาสงบสุขกับสงบศึกกับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาบุกโปแลนด์บ้าง
ครับ
แล้วพอตอนนี้ครับพอบุกไปโปแลนด์เนี่ยมันแค่ประเทศเดียวก็กลายว่าโดนแบ่งชิ้นเค้กเป็นสองฝั่งครับเยอรมันยึดไปฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ
สหภาพโซเวียตหรือว่ารัสเซียจริงๆแต่ก่อนที่สหภาพโซเวียตก่อนแตกนะก็
โซเวียตครับ
แยกกันไปคนละครึ่งครับ พอเห็นได้อย่างนั้นครับทางฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยก็มองแล้วว่าเฮ้ย โซเวียตคุณเล่นไม่ซื่อกับเราหรือเปล่าเฮ้ยมาทำแบบนี้ไม่แน่นะจะมาบุกเราคราวหลังหรือเปล่าก็เลยเริ่ม
ใช่ ครับ
เริ่มสั่นคลอนครับแล้วมีแนวโน้มครับว่าทางโซเวียตกับเยอรมันเนี่ยเขาจะไอ้นี่ไม่ต้องเอารูปเราเขาไม่ได้อยากดูรูปเรา
จะดู
ไม่เอา
จะ spoil ไงว่าคุณไม่แท้จริง
ลบก่อนลบลบลบ เออไม่เห็นหน้าเราโถไอ้นี่ อ่ะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันไปได้ไปไหนแล้ว
ไปลบลบลบอยู่ลบอยู่
เออ แล้วก็พอแบ่งได้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นประมาณอีกปีหนึ่งข้ามปีมานะในเดือนเมษาปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ในเยอรมันบุกครองไปทั้งเดนมาร์กทั้งนอร์เวย์ครับเพื่อควบคุมการขนส่งแร่จากสวีเดนนะทำให้ประเทศพวกนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรคือฝ่ายสัมพันธมิตรจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับอักษาตรงข้ามกับเยอรมันนะก็สัมพันธมิตรก็คือกำลังจะขัดขวางแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับยังไงจนแล้วจนรอดครับเดนมาร์กกับนอร์เวย์เนี่ยก็ต้องเสร็จทางเยอรมันไปทางฝ่ายสัมพันธมิตรไปแล้วพอได้อย่างนั้นฮะ <coughs> มันก็ทำให้ทางประเทศพวกนี้เขาไม่พอใจประชาชนเขาไม่พอใจว่าเฮ้ย มายงมายึดประเทศอะไรได้วะมายึดประเทศเขาทำไมอะไรประมาณนี้ฮะทำให้อังกฤษครับพยายามส่งทหารไปช่วยเหลือแต่ช่วยเหลือไม่ได้ครับ
ครับ
กลายเป็นว่าครับอังกฤษตอนนั้น นายกรัฐมนตรีครับชื่อเนวิลเชมเบอร์แลนครับต้องโดนปลดฮะแล้วก็ส่งเป็นเซอร์วินสตันเชอร์ชิลเนี่ยหรือว่าแต่ก่อนเป็นวินสตันเชอร์ชิลครับขึ้นมาครอง
ครับ เป็นอะไรกับไอ้ตัวนักเตะอาร์เซนอลปะ ฮะ
อะไรฮะขึ้นมาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษแทนครับแล้วในวันเดียวกันฮะเยอรมนีบุกฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์และเซมเบิร์ก
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นครับเบลเยียมเนี่ยพ่ายแพ้ต่อสงครามไป ก็ฝ่ายเยอรมันครับพยายามไปบุกฝรั่งเศสโดยอาศัย
ช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้ฟังไม่ทันช้าๆก็ได้
ฝรั่งเศสครับ
เออ
บุก ไอ้นี่นี่มันขัดขัดตลอดเลยอ่ะ
ครับเขาบอกว่าช้าๆหน่อย
จริงเหรอ
เออคุณพูดเร็วกันไปผมฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่มี ไม่มี คุณไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว
คุณช้าๆหน่อยดีคุณเล่นใส่แล้วอ่านแล้วยาวเหยียดเลยต้องช้าๆหน่อยครับผม
เออแล้วทีนี้
เออ ครับ
พอทางด้านเยอรมันเนี่ยเขาได้ใจครับง่ายๆคือเขาก็เริ่มไปบุกฝรั่งเศส
ได้ใจ ใช่ครับเหมือนได้ไอจี๊ดมา
พอไปบุกฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสเขาคิดว่าครับแนวป้องกันที่เป็นเทือกเขาต่างๆเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเทือกเขาเขาจะเยอะเขาก็คิดว่าเฮ้ยมันปลอดภัยแน่นอน
ครับ อืม
แต่คาดผิดครับกลับกลายเป็นว่าครับทางเยอรมันเนี่ยเอายุทโธปกรณ์ที่เป็นพวกยานเกราะต่างๆครับหรือว่ารถถังเนี่ยบุกเข้าไปครับตะลุยครับแล้วสามารถยึดทางฝรั่งเศสได้ฮะ
ครับ
จนในที่สุดครับฝรั่งเศสบางส่วนเนี่ยต้องเสียไปฮะแล้วอิตาลีครับเป็นยักษ์หลับอยู่พักหนึ่งฮะพอเห็นทางเยอรมันบุกแล้วเฮ้ยบุกได้ว่ะเอาบ้าง อิตาลีเนี่ยก็เลยเริ่มบุกฝรั่งเศสบ้างครับ
ปกติอิตาลีนี่เขาจะเป็นแผนลับนะแต่ครั้งเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเล่นแผนบุก
ก็บุกอันนั้นบอลอันนั้นบอลอันนั้นบอลอ่ะแล้วพออิตาลีเขาเริ่มบุกเนี่ยพอเขาเริ่มบุกไปฮะบุกยึดครองฝรั่งเศสเราก็เลยประกาศสงครามกับทางด้านสหราชอาณาจักรแล้วก็ฝรั่งเศสเลยครับแล้วก็บอกว่าฝรั่งเศสหลังจากนั้นครับไม่กี่วันสิบสองวันครับยอมจำนน
แป๋วดิ ครับ อืม
ยอมจำนนครับก็เลยเสียพื้นที่ยึดครองบางส่วนให้กับทั้งเยอรมนีแล้วก็อิตาลีฮะ แล้วอังกฤษครับพอรู้อย่างนี้ครับเอาแล้วไงสิเฮ้ยมันยึดแล้วว่ะเฮ้ยทำยังไงวะ
ครับ
ก็เลยคิดได้ครับเลยไปตีประเทศแอลจีเรียครับซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสเขายึดอยู่เขากลัวว่าเดี๋ยวทางเยอรมันเดี๋ยวทางอิตาลีเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากการที่ยึดประเทศฝรั่งเศสไว้แล้วจะมาเอากองเรือของแอลจีเรียก็เลยต้องไปตีทางกองเรือของแอลจีเรียไว้ครับ
อืม
อะไรครับ เดี๋ยวก่อนตอนนี้คือเราไม่ได้เห็นภาพผมว่าขัดเขินตลอดเนี่ยทำให้ผม
ก็บอกให้เปิดกล้องไง
หลังจากนั้นครับพอเริ่มใช้รถทงรถถังแล้วยุคนั้นครับ
เออ แต่งมาถ้าเยอะไม่เปิดกล้องเนี่ย
มันก็เริ่มมีการพัฒนาฮะพัฒนาเป็น
เพื่อ
พัฒนาเป็นเครื่องบินเอาเครื่องบินมาเริ่มรบกันฮะ
ครับ
อังกฤษก่อนเลยครับ เอาเครื่องบินขับไล่เนี่ยมาใช้ครับ แต่ว่าเกิดล้มเหลวฮะ เพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขาเตรียมมือรับมือเป็นอย่างดีครับ สงครามระหว่างสองประเทศนี้ครับ อังกฤษเยอรมันเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าหัวหมู่นะ จะปะทะกันบ่อยหน่อยนะครับ ระหว่างที่ปะทะไปปะทะมาก็เป็นปีฮะ จนในที่สุดครับ อิตาลี เยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศตัวเลยครับว่าจะขอร่วมมือกันนะในการบุกนี่แหละฮะ
ครับ
แต่ละแต่ละแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนว่าเฮ้ย แกเอาทางนี้ไปญี่ปุ่นเอ้ยเอาเอเชียเปล่าเออเอาเอเชียไปบุกเอเชียเลย เดี๋ยวเยอรมันเนี่ยไม่บุกทางพวกญี่ปุ่นช่วยช่วยช่วยถือว่า support กัน ส่วนทางอิตาลีก็บอกเยอรมันจะบุกทางซ้ายเดี๋ยวอิตาลีไปขวาแล้วเดี๋ยวโยนยาวแล้วก็เปิดบอลเลี่ยนๆนะแล้วก็เล่นชิงเล่นชิงหนึ่งสองสามสี่แล้วก็บุกเข้าไปยิงประมาณนี้
อืม
เอ่อปีช่วงไหนครับที่ไทยส่งเอ่อเรือพายเข้าไปรบในสงครามโลก
เห็นป่ะเสียงเทพสงครามมา ก็ประมาณปีหนึ่งเก้าสี่สองนะฮะ
ครับ
ก็ทางประเทศไทยครับ ก็เอาเรือหางยาวครับพาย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 แล้วก็ไปเตียวข้างหน้าฮะตุ้ย เอาเทพสงครามไป
ญาติคุณไม่เหรอเรือหางยาว
<laughs> ต้องหนังขยะเอาเทพสงครามลงไปหนังขยะดีกว่านะพอตรงนั้นครับ ก็ทางเยอรมันนะก็นำโดยคนที่เรารู้จักกันอย่างดีครับนั่นก็คือฮิตเลอร์นั่นเองฮะเขาก็อดอล์ฟฮิตเลอร์นะ ก็พอในปีเมื่อกี้เราถึงปีอะไรแล้วนะ ลืมแล้วเนี่ยมาขัดเลย
ไม่รู้คุณเหรอคุณนั่งอ่านอยู่อ่ะ
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
เออ
<laughs> นะฝ่ายอักษาก็คือฝ่ายของที่เป็นเยอรมันอิตาลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขยายตัวเริ่มขยายตัวขึ้นมาเริ่มไปบุก
ครับ เริ่มขยายตัว
เริ่มไปบุกฮังการีสโลวาเกียโรมาเนียครับ ซึ่งก็พอบุกปุ๊บก็ดึงประเทศเหล่านี้ให้เข้ามาอยู่ทางฝ่ายอักษาฮะ
นี่ต้องเริ่มแย่ดีครับขยายตัว
ส่วนทางฝั่ง สหราชสหราชอาณาจักรครับก็พยายามพยายามจะครอบคลุมมาตอนนี้ฮะหลายคนเริ่มสงสัยเฮ้ยแล้วอเมริกาหายไปไหน อเมริกาครับตอนแรกเนี่ยก็ยังเป็นยักษ์หลับอยู่นะยังไม่มีใครไปปลุก แต่คนที่ไปปลุกครับคือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะรู้จักเพิร์ลฮาร์เบอร์ป่ะ เคยได้ยินชื่อเพิร์ลฮาร์เบอร์ป่ะครับ
หนังไงครับ
เออหนังเพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละเอามาจาก
เบนเอฟเฟกเล่นอ่ะ
ใช่เอามาจากเรื่องจริงนั่นแหละครับ ตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มบุกทางเอเชียเขาเริ่มครองเอเชียครับ พอบุกไปเริ่มไปตีจีนนะ เริ่มไล่ลงมาฮะเริ่มจะมาเป็นทางด้านพม่า เริ่มมาเป็นพวกทางแถบของเราเนี่ยฮะเพราะเขาคิดอย่างหนึ่งครับเขาคิดว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยที่อยู่ใต้อาณานิคมของพวกโซนตะวันตกเนี่ยเฮ้ยทำไมถึงมาตกเป็นของคนเอเชียเหมือนกันไม่ได้ เป็นเชื้อชาติเดียวกันทำไมต้องไป ต้องไปยอมฝ่ายพวกนั้นอย่างเดียว เราจะไปยอมเขาทำไมนะเขาก็เลยเริ่มบุก แต่รู้ป่ะทำไมประเทศไทยครับมีเหตุผลนี่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่อยากยึดประเทศไทยเขาไปยึดประเทศรอบบ้านเราหมดเลยนะทั้งพม่าอะไรอะ อะไรบ้างนะแถวบ้านเราอะแถวภาคเราอะพม่าอะไรพวกเนี้ยเขายึดไปเพราะว่าเขาจะเขาบอกว่าที่เขาไม่อยากยึดไทยเนี่ยมีเหตุผลเดียว
ว่าเขายังขี่ม้าอยู่เลย
เดี๋ยวฟังดิเขามีเหตุผลเดียวที่เขาไม่ยอมยึดไทยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เคยเป็นเอกราชของใครและเขารู้สึกว่ามันเหมือนประเทศเขาไงที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอะไรเขาก็เลยไม่อยากบุกไทยเลยทำเหมือนคุยกันอ่ะตอนนั้นเป็นยุคจอมพลปก็เลยคุยกันว่าเออโอเคถ้าไทยเนี่ยร่วมกับฝ่ายเขาเขาก็จะไม่
คุยเรื่อง รถถัง
ไม่โจมตีไทยก็เป็นประมาณนั้นนะฮะแล้วพอถึงที่เป็นเพิร์ลฮาร์เบอร์ครับทางญี่ปุ่นเนี่ยส่ง กองเรือส่งไอ้เครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ครับตอนนั้นอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรสงครามมากมายครับแต่พอไปทิ้งระเบิดครับเหมือนไปปลุกให้ตื่นเฮ้ยไอ้อะไรนะระเบิดขีปนาวุธไอ้นิวคงนิวเคลียร์นั่นแหละฮะ
แล้วคุณเองเอาเข้าไปร่วมด้วยป่ะทางพม่า
ใช่ครับก็ตอนนั้นมีกองทัพพม่าประมาณสามร้อยกว่าคนที่ไปบุกทุย ประมาณนี้นะเรื่องราวก็ตีลุงตุงนางไปครับก็สงครามแต่ละมันก็เลยกลายว่าสงครามทุกๆส่วนของภาคโลกเราเนี่ยมีสงครามกันหมดก็มีการปะทะกันทุกตลอดฮะจนในที่สุดครับช่วงที่เป็นช่วงท้ายๆของสงครามครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อว่าทางเยอรมันเนี่ยเขาไปทำอะไรครับทำไมถึง ยอมแพ้สงครามครั้งนี้ทั้งทั้งทั้งที่เขาตอนนี้ครับเขาบุกยึดไปเกือบครึ่งโลกแล้วอะนะฝ่ายอักษาครับเดี๋ยวให้มาเจอกันในวันพรุ่งนี้แน่ครับเดี๋ยวตัดมาภาพมาดูครับ ไอ้นี่มันจะหลับครับ วิชาการมันหลับฮะให้ให้มันไปหาข้อมูลมันก็ไปหาพอให้เข้ามันก็เข้ามาตลกอย่างเดียวก็สงครามก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครอยากรู้เรื่องสงครามโลกที่สองเนี่ยไปหาอ่านเถอะฮะมาอยู่กับผมมันไม่รู้เรื่องหรอกนะเรามั่วเราเนียนไปอย่างเดียวไอ้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอตอนจบแล้วกันมาดูจุดสิ้นสุดของสงครามครับมาเดี๋ยวได้ดูครับว่าทางโกโบริเนี่ยสรุปว่าเขาไปอยู่ช่วงไหนเดี๋ยวมาบอกแล้วกันมาเฉลยให้ฟังฮะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาไปแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับส่วนช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวได้กลับมาเจอกันแน่ฮะตอนนี้ต้องลาไปแล้วครับพร้อมกับเฮ้ยตื่นก่อนเออ
อืม
บ๊ายบายฮะ
อ่ะจบจบแล้วเหรอ